เอ้ย แม่นออสเอ้ย นะ ไปเอา อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC นะครับผม วันนี้นะเขาจะมีเรื่องไม่ดีนะครับ มาบอกกันนะครับผม นี่ครับนี่จะเป็นอ๊อดแป้นนะครับ ก็เป็นช้างที่เราดูแลกันมานานนะครับผม แล้วก็ ผมจะมาบอก FC ว่า ผม จะออกจากที่นี่แล้วนะครับ จะไปอยู่ทำงานที่อื่นนะครับ แล้วก็ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ วันที่1นี้ผมก็จะไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นช้างที่ผมดูแลครับคืออ๊อดแป้นนะครับ ดูแลกันมานานนะครับ ผมมีภาระครอบครัวผมต้องดูแลนะครับ ผมก็เข้าใจนะว่าช้างอ่ะรักควานนะครับ เราก็รักเขาเป็นครอบครัวนะครับ ผมก็รักที่นี่นะครับ แต่ ด้วยภาระที่ผมต้อง แบกนะครับ คือครอบครัวลูกเมียนะครับ แล้วก็พ่อแม่นะครับ ผมก็ต้องไปใช้ ชีวิตที่ใหม่นะครับทำงานไปหางานอื่นทำนะครับ ผมก็จะ อ๊อดแป้นเราก็จะพี่ปางก็จะหาควานมานะครับ มาดูแลแทนต่อนะครับ ผมยังไงผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่คอยสนับสนุนนะครับ ผมมาตลอดนะครับ ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ ผม นี่อ๊อดแป้นเราก็ถามว่าเขารู้สึกเสียใจไหมครับ รู้สึกมากนะครับ ผมก็เสียใจนะครับ แต่ก็ วันใดวันหนึ่งเราก็ต้อง หาหนทางของแต่ละคนนะครับ ในการทำ มาหากินทุกวันนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่า ผมก็ต้องดูแลครอบครัวเหมือนกันนะครับครอบครัวที่ ใหญ่นะครับครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่าใช้จ่ายเราก็เยอะขึ้นนะครับ ผม นะผมก็จะมาลาออสกับแป้นเรานะครับ ผมออสเนี่ยแป้นนะครับ ก่อนหน่อยนะ ก่อนหน่อยออสเป็นปะ ก่อนหน่อยค่ะก่อนหน่อยลูกก่อนหน่อย ก่อนหน่อยครับก่อนหน่อย ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ มีรางวัลให้อ่ะ มีรายการหาว ไปน้อย ไปนะ ดูแลตัวเองด้วยนะแต่ละคนนะลูกนะ ได้นะ เข้าใจไหมลูกนะ ก่อน ก่อนไปก่อน ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยค่ะบนลุง คุณหน่อยแป้น ออสสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับยัง ออสเสียง ออสดิ บน บนเสียงครับก่อนนะครับก่อนลุง เอาไปนะ เอาดิ โอเคนะเบ็ดนะไม่มีแล้วลูกหมดละ ลุง โอเคนะครับผมก็รู้สึกเสียใจนะครับที่ต้อง มาจากออสกับแป้นเราไปนะครับผม ก็ที่นี่ก็เป็นช้างพี่ปางครับก็จะมีควานก็จะมาดูแลต่อช่วงผมนะครับออสแป้นขอให้เจอ ควานที่ดีกว่าผมอีกนะครับขอให้เขาได้เจอควานที่ดีนะครับขอบคุณ FC ด้วยนะครับผม ช้างเราก็จะหาควานที่ดูแลดีกว่าผมนะครับก็ดูแลเขานะครับผมแป้นมานี่มาลูกมาแป้น เรามีน้ำอ้อยนะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้ถามว่าช้างรู้ไหมว่าเราจะไปก็ยังไม่รู้นะแต่อีกหน่อยก็คงจะรู้แหละครับผม แป้นอ๋อดิ โอเคหมดแล้วนะหมดแล้วขอบคุณบ๊ายบายสิหน่อยบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะ โอเค ก็ต้องลากันนะครับผมเราก็ ดูแลเขามานานเราก็ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันรักมากนะครับก็จะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดของผมเลยนะครับผมก็รักเขามากๆเลยนะครับผม ถึงแม้แป้นเราก็รักเหมือนกันนะออนเราก็รักตลอดนะ นี่นะครับผมนะแป้นนะ ขอให้เจอควานที่ดีกว่าพ่อแล้วกันนะลูกนะโอเคไหมคะ นะห้ามดื้อนะลูก โอเคนะครับก็อย่างนี้นะครับผมออสเราอยู่นี้นะ เดี๋ยวก็คงจะได้ควานใหม่นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ